สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆน้องๆสมาชิกทุกท่านนะครับ พบกันกับผมลูกอีสานคนที่บ้านคือเก่าครับมื้อนี้ครับมาเว้าเรื่อง เฮ็ด PCP กันอีกคือเก่าคลิปนี้นะครับ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะหลายท่านเพิ่นทักถามมาคือกันว่าอยากเห็นตัวใหม่ตัวใหม่แล้วหรือยังนะครับกะขาดแต่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ผมก็ สั่ง ของหัวถึงมื้อนี้นะครับเพิ่นแจ้งสลิปมานั้นเมื่อวานนะครับ ตอนแลงๆนะครับ แต่ว่าของก็มาถึงมื้อนี้นะครับ คือ แจ้งเมื่อวานของมาฮอดมื้อนี้นะครับเพิ่นส่งแบบเร็วแบบด่วนนะครับ กะ ขาดแต่ตัวนี้ละตัวเดียวพี่ผมนะครับ กะเดี๋ยว เฮามาเปิดเบิ่งข้างในกัน ในกล่องนี่มันเป็นกล่องอิหยังเนาะครับเนาะที่มันขาดอยู่นี่ PCP ผมตัวนี้นะครับ กะ แกะกันเบิ่งเลยครับ นะครับ คลิปนี้อยู่ห้องครับบ่ได้ไป สุ่ม เป่าลูกตะกั่วทางไหนนะครับ <laughs> เลิกงานมากอะ แม่เพิ่นรับไปให้นะครับ แม่เพิ่นรับไปให้เพิ่นว่าพัสดุมาส่งว่าซั่น จักบาทละแม่ว่าซั่น บ่ได้เสียเงินเพิ่นว่า <laughs> สิได้เสียหยังผมโอนไปก่อนเนาะ ผมโอนจ่ายนะโอนจ่ายนะครับ บ่ได้เก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ ท่านในวันนี้ โอ้ยแกะยากเลยจังหน่อยเลยพี่น้องเด้อ นี่ มันสิบ่ให้ มันสิแกะออกงามบ่ได้งามหรอกครับเอ้า กะ เดี๋ยวคลิปหน้า พาไปเล่นธงพี่น้องไปต่อนกผมได้สูตรมาใหม่ละ นะครับมี FC เพิ่นทักแชทมาบอก ลองเอาสูตรเพิ่นไปใส่ลองเบิ่งว่าซั่นแต่ว่าจะบ่แม่นนกเขาเด้อพี่น้อง แต่ว่านกหยังก็จังถารอติดตามเบิ่งหรือ บาง เทื่อผมก็ย้านคือกันนะย้านเป็นสัตว์คุ้มครองนะเดี๋ยวผมปรึกษาหลายๆท่านก่อนมันพอถ่ายคลิปได้บ่นะครับ คันนกเขาใหญ่นี่มันบ่เป็นสัตว์คุ้มครองนะพี่น้อง แต่เป็นนกแนวอื่นผมย้านเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับก็เลย ครับเดี๋ยว หามีดก่อน เบิ่งนำกันนะครับข้างในเป็นหยังนะครับโอ้มันห่อมาดีขนาดเลยครับ แน่ ท่านนี่ครับ ผมสั่งลำนะครับ ลำกล่องพร้อมขอบลำนะครับลำ12เกลียวนะครับของ ค่ายอินดมนะครับค่ายเก่าที่ผมสั่งมาตอนนั้นนะครับเนี่ยผมก็สั่งมาใหม่นะครับติดใจใน ทีมงานของผีเรานะครับอันนี้เที่ยวนี้ผมสั่งของขอบผมสั่งขอบลำมาพร้อมเลยนะครับ สั่งขอบลำมาพร้อมขอบลำนี่ยาว18 นิ้วนะครับรูเขาโหลดนี้14 มิลนะครับลึก 42 มิลนะครับความลึกจากนี้มานี่นะครับลึก42 มิล นะครับ ยาว 18 นิ้วนะครับ ไอ้ขอบลำโต19 มิลนะครับ มาเดี๋ยวผมมาเบิ่งเกลียวข้างในกันเลยครับว่า เกลียวจะสวยสำไรเนาะครับ ค่ายอินดมนะครับ ผมสั่งจากไลน์พี่แกนะครับ ไม่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นบ่ โอ้มันบ่ซูมครับพี่น้อง นี่ครับ12เกลียวครับพี่น้อง เป็นบอยากซูม นะครับ ครับเกลียวพี่เลิกเกลียวเลิกดีนะครับ กะเรียบร้อยนะครับตัวนี้ผมสั่งมา ในราคารวมขอบลำนี่1,300นะครับ 1,300 บาทนะครับ ไป ครับเนาะกะสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะกะ มาพาพี่น้องมาแกะเบิ่งพัสดุนะครับว่า เป็นอิหยังนะครับผมก็สิเอาใส่ ตัว อันนี้ของผมเนี่ย นะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับโอ้ยผมบ่ทันได้แล้วตัวครับพี่น้องครับเหลือแหวนบัดนี้ เหลือแหวนรัดนะครับเนาะ จังค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นลำค่ายอินดมนะครับ <coughs> ค่ายอินดม12เกลียวนะครับเบอร์2 12เกลียวนะครับความขอบลำ ตัว19มิลนะครับ ตัว19มิลยาว18นิ้วนะครับ ก็จังเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวผมจะเอามาให้เบิ่งแบบเต็มๆเนาะครับเนาะ PCP ตัวใหม่ของผมนะครับสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังมากมายครับแค่พาพี่น้องนะครับ มาเบิ่ง สินค้าที่ผมสั่งมานะครับเนาะถือใจนะครับ ผมสั่งมากับผีเรานี่เทื่อที่2แล้วครับนะครับตอนแรกนะผมสั่งแต่ลำทองเหลือง12เกลียวนะครับเนาะเที่ยวนี้ผมสั่งครอบลำมาพร้อมนะครับเทื่อที่2ผีส่งไว้ส่ง แจ้งสลิปมาเมื่อวานของมาฮอดมื้อนี้นะครับแจ้งสลิป สินค้า แจ้งสลิปพัสดุนะครับเมื่อวานของมาฮอดมื้อนี้นะครับ ก็ ถือว่าพอใจนะครับห่อมาดีแน่นหนานะครับเนาะ ก็บ่มีหยังมากมายครับคลิปนี้จังพ้อกันคลิปหน้าวิดีโอหน้านะครับ <laughs> ว่าผมสิพาไปเลาะไสหรือสิพาไปไสเนาะจังค่อยติดตามรับชมนะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนนะครับ พ้อกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ